นี่ CBR ห้าร้อย ซี บี อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ แอล เอส Honda ด้วยกันทั้งนั้น ยังไงยังไง ซี บี ก็ ซี บี แม่งไฟแดงเดียวรู้เรื่องกับ แอล เอส ไฟแดงเดียวรู้เรื่อง แต่ว่าไอ้คนขับ ซี บี อ่ะเมาด้วยเดี๋ยวนะ <laughs> มันขับยึกยือยึกยืออ่ะ เดี๋ยว เห็นมันเบิ้ลเบิ้ลอยู่นึกว่าจะหวดเกือบ เกือบจะหวดรอบตับเออ ไม่ได้หวดหวด ไฟแดงเดียวรู้เรื่อง ไฟแดงเดียวรู้เรื่องครับผม ซี บี หกห้าศูนย์ แอล เอส นึกว่าฝรั่งจะตามเรามาหน่อยปะโถเอ้ย ฝรั่งไม่ตามว่ะ สงสัยอ่าฝรั่งมันเมาด้วยนะดูเหมือนมันแบบ เมา เมาตั้งคนขับเมาตั้งคนซ้อนอ่ะทรงนั้นดูแล้ว สงสัย น่าจะมีบางผับเอ่อเปิดยันว่างอ่ะแบบเนี้ย เช้าเช้านี่ผม เช้าเช้าเนี่ยถนนเส้นนี้สายป่าตองนี่อย่าพยายามลงโค้งนะผมบอกเลย เพราะว่ามันจะมีน้ำขยะอยู่ ลื่นน้ำขยะนี่โอ้ ล้มยั้งหมา คันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ารอบเครื่อง ในการใช้ขึ้นเนิน มันค่อนข้างที่จะดีนะรอบมาดีนะ ดีมาก เมื่อเมื่อก่อนผมมี เด็ดอ่ะขึ้นไม่ได้นะแบบนี้มันต้องแบบเกียร์หนึ่งเท่าอย่างนั้น คือต้องเกียร์เกียร์หนึ่งเท่านั้นอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหรือว่าอันนี้เขามีการแบบ ยกพอร์ตไอทรงไอเสียไอไอดงไอดีด้วยหรือเปล่ามันถึงได้แบบ เนี่ยดู สมัยที่ผมขับอ่าเด็ดน่ะ ถ้าไม่ขึ้นด้วยเกียร์หนึ่งนะแล้วก็ไม่ลากแล้วสับ สองแล้วก็แบบลากกันหมดอ่ะ คือมันมันขึ้นไม่ค่อยไหวเลยจริงๆไม่รู้ทำไมถ้าเกิดว่าเจอเนินแบบนี้โอ้กินมันมากนะแดดผมเมื่อก่อนถ้าเจอเนินแบบเยอะๆแบบนี้ แต่ผลปรากฏว่าพอมาขับ แอล เอส คันนี้เอ้ยรอบมันมาดีว่ะรอบตอนขึ้นเนินแบบ คือรอบมัน รอบมันมีอยู่ในมือตลอดอ่าตลอดอ่ะมันทำให้แบบเราบิดมาบิดมาแล้วมันขึ้นเนินง่ายอ่ะมันขึ้นเนินขึ้นคนง่าย คือมันไม่เค้นรถอ่ะถ้าตอนสมัยเด็ดนี่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงไว้แบบ โอ้ เหนื่อยอ่ะ แบบลากเกียร์หนึ่งจนแบบโอ้รถกูจะพังวะเนี่ยบางทีเกียร์หนึ่งแล้วนะ เอารอบหมดกลางกลางเนินก็มีเมื่อก่อนนี่ตอนผมขึ้นเขาตรงนี้เขาหลังศาลเจ้าพ่อเสือใครๆก็น่าจะเด็กป่าตองน่าจะเคยขึ้นแหละ ไอชิบหายเด็ดผมไปหมดแรงกลางเนินลองคิดดูเอ้ยอยาก ต้องเข็นขึ้นน่ะผมก็งงว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนั้นแต่ว่า พอพาคันนี้ไปขึ้นเอ้า เหี้ยขึ้นได้เฉย หรือว่าเป็นเพราะว่ามัน มีการแต่งเสื้อสูบหรือเปล่าอันนี้ ใครมีความเชี่ยวชาญทางด้านรถวิบากก็ช่วยมา ช่วยมาบอกหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเราเช็คปริมาณน้ำมันหน่อยนะ โอ้ น้ำมันเหลือเยอะนี่ว่ะ ผมใส่ไปร้อยหนึ่งนะ คิดว่าจะหมดแล้วเนี่ย ยังไม่หมด ก็ถือว่าโอเคกันเนี้ย อุ้ย โอ้ก็เกือบหมดไปเนี่ย เด็กมันชิบหาย เอ้ย รถแรงอย่างว่ามันโคตรแดกมัน โอเค เดี๋ยวมาดูเสื้อสูบเลย เมื่อคืนก็ขับกลับบ้านก็ขึ้นเนินสองสามเนิน ก็ไม่เป็นไร เออ มีน้ำดันหรือเปล่าวะ ก็ไม่ดันเท่าไหร่นะ เฮ้ย ห้าสิบไอ้เหี้ย ต้องเข้างานแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนอ่ะผมเปิดดูน้ำมันออกสีขุ่นๆหน่อยนะ น้ำในหม้อน้ำอ่ะ สีขุ่นๆหน่อยคงจะต้องถ่ายสักหน่อยละ น่าจะแถวนี้แหละรั่ว มันต้องมีตรงไหนรั่วสักที่แหละ เอาล่ะ โอเค thank you ขอบคุณมากนะครับ นะ ท่อด้านหลังก็ยังไม่ได้ทำ ขับแม่งทั้งอย่างนี้แหละ รถแรง เจอกันคลิปหน้าครับผม บายบาย เอส นี่รถแข่ง รถแข่งครับ รถแข่งติดสติกเกอร์แบบนี้ด้วย เพราะว่านี่หูยึดตรงเนี้ย นี่เนี่ย แล้วก็มันจะมีน็อตสามตัวใช่ไหม ตรงนี้มันหักเลย ไม่รู้มัน นี่อะไร กรอบ กรอบ กรอบแฟริ่งเทียมมันน่าเบื่ออย่างแบบนี้แหละ ถ้าเราทิ้งมันนานๆ แฟริ่งมันจะกรอบ แล้วก็แตกหมดเลย เอาไปจริงๆแล้วงานนี้